ขอบคุณลูกค้า Bitkub ทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมงาน Money Expo สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ปีนี้เป็นปีสำคัญเลยนะครับ ที่ Digital Asset เนี่ยเข้ามามีบทบาทในการลงทุนของนักลงทุนทุกท่านนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านจริงๆครับ ที่ให้การสนับสนุน Bitkub มาโดยตลอดครับ ก็ครั้งหน้านะครับรอติดตามชมเลยครับ อาจจะมีอีเวนต์สำคัญอีเวนต์ใหญ่ของ Bitkub ที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีหน้าแน่นอนครับ ขอบคุณครับ
วันนี้ Bitkub เราก็ได้มาร่วมงาน Money Expo สองพันยี่สิบเอ็ด กันอีกครั้งนะครับ มาในธีม Future of Money นะครับ บริษัทเราเนี่ยก็เชื่อเสมอนะครับว่าเราเนี่ยเป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างโลก physical ไปสู่โลกดิจิทัลนะครับ การที่จะเป็นสะพานที่ดีได้เนี่ยนั่นก็หมายความว่าเราต้องเข้าถึงผู้คนได้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเวลามีงานอะไรไหนๆอย่าง Money Expo เนี่ยทาง Bitkub เนี่ยเราก็มักจะไปร่วมจัดกิจกรรมให้กับทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ ก็ขอขอบคุณนะครับผู้ลงทุนนะครับที่สนับสนุนเรามาอย่างตลอดนะครับ
อันนี้ก็บริการด้าน Exchange นะครับ ก็มาเปิดบัญชีให้กับลูกค้านะตรงนี้เลยนะครับ ก็ทุกคนเนี่ยสามารถเข้ามาแล้วก็สามารถมาสมัครสมาชิกเพื่อเทรดเหรียญต่างๆ ได้บน Bit Bitkub เว็บไซต์ของเราและแอปพลิเคชันนะครับ
พวกนี้คือโอกาสใหม่ ๆ ที่นะครับวงการบล็อกเชนวงการคริปโตเคอเรนซีเนี่ยจะสามารถที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้บริโภคนะครับผมถึงบอกว่าถ้าเมืองไทยจับ direction ถูกเนี่ย มันสามารถแก้ไขอดีตที่ผิดพลาดมา ห้าสิบ ปีได้เลย ภายในแค่ ห้า ปี
เจ้าหน้าที่แนะนำดีให้เราเข้าใจแล้วก็อยากจะสมัครลูกค้ารายอื่นก็ลองทดลองดูนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าการต้อนรับที่อบอุ่นมาก
ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นที่ Bitkub เปิดโอกาสให้คนข้างนอกเข้ามาเข้าถึงง่ายมากขึ้นนะคะ
ตื่นเต้นมากก็เป็นเกียรติมากเพราะในงาน Money Expo เนี่ยผมได้มี session ผู้พิเศษ กับผมแล้วก็คุณแชมป์ไอเดอร์ลอตพูด session ที่ว่า Opportunity and Loss in Crypto Universe นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจในบูธ Bitkub แล้วก็ในงานสัมมนาตัวนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่านมาก ๆ ครับ